ที่จังหวัดกระบี่ก็มีการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดพร้อมกับของกลางนะคะเป็นยาบ้ากว่า 200,000 เม็ดมูลค่าไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาทค่ะ ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 426 กระบี่ค่ะนายสมชายหานภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายสมปราดปราบสงครามนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมกันแถลงข่าวผลของการจับกุมพ่อค้านะคะในกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ 3 จังหวัดค่ะก็คือจังหวัดกระบี่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดพังงาโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 3 รายค่ะประกอบไปด้วยนายวรพลอายุ 49 ปีนายไพโรจน์อายุ 39 ปีแล้วก็นายอติวันนะคะอายุ 19 ปีพร้อมของกลางค่ะเป็นยาบ้าจำนวน 244,000 เม็ดมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทแล้วก็มีรถยนต์กระบะค่ะจำนวน 2 คันโดยมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฐานร่วมกันครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้เพื่อจำหน่ายแล้วก็จำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้กล่าวว่า จังหวัดกระบี่ได้ให้ความสำคัญในการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยให้ความสำคัญในทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ มุ่งดำเนินการปราบปรามจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยบูรณาการกำลังทุกภาคส่วนทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดชรบในพื้นที่ รวบรวมข้อมูลการข่าว ประสานกำลังฝ่ายความปกครอง เจ้าหน้าที่อส.เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจภูธร และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่เข้าดำเนินการปราบปราม จับกุมผู้ค้ายาเสพติด จึงขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ที่จะนำความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมาให้แก่พี่น้องประชาชนครับ
ส่วนพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางกล่ำค่ะร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้ออกกวาดล้างจับกุมบรรดาพ่อค้ายาเสพติดทั้งรายใหญ่แล้วก็รายย่อยในพื้นที่โดยหนึ่งในเป้าหมายที่มีการนำหมายศาลของจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกุมนะคะก็คือนายกิตติพงศ์หรือว่านิกอายุ 39 ปีเป็นหนึ่งในเอเย่นค้ายาในพื้นที่ของอำเภอบางกล่ำและมีการค้นห้องนอนนะคะพบว่ามียาบ้าค่ะจำนวน 121 เม็ดด้วยกัน มีไอซ์กว่า 46 กรัม อุปกรณ์ในการเสพไอซ์ค่ะ แล้วก็มีถุงในการแบ่งขาย รวมถึงมีโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องนะคะ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นค่ะ ก็มีเขาบอกว่าออกอาการดีดยานิดนึงค่ะ อยู่ไม่ติดกระวนกระวายนะคะ แล้วก็พยายามที่จะกระโดดหนีทางหน้าต่าง ทำให้โต๊ะเสื้อผ้า ล้มระเนระนาดกระจัดกระจายเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำการเข้าไปล็อกตัวเอาไว้ค่ะเบื้องต้นถูกแจ้ง2ข้อหานะคะก็คือจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่1โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่ประชาชนแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายค่ะ